สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเบสก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้จักเบสผ่าน twenty facts about Best Best อีกรอบหนึ่งนะคะเบสเคยทำ twenty facts about me มาน่าจะหลายคลิปอยู่ แต่เบสอยากทำอีก เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงที่เบสเพิ่งจะกลับมาลงคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรอบหลายเดือนเลย แล้วก็ทำให้มีน้องๆใหม่ๆ ผู้ติดตามใหม่ๆเนี่ยเพิ่งจะมาติดตามแล้วก็ยังไม่รู้จักเลยนะคะ ว่าเบสเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยเห็นแต่แต่รีวิวอะไรยังไม่รู้เลยว่าคนรีวิวเป็นใคร ชื่ออะไรบางคนยังเรียกชื่อผิดอยู่เลยนะคะ ก็จะมาบอกในคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็บวกกับน้องๆเก่าๆที่เคยติดตามกันตั้งแต่ทำ YouTube ใหม่ๆตอนนี้เนี่ย สมัยนั้นเนี่ยน้องๆยังอยู่แบบช่วงมหนึ่งอยู่เลยตอนนี้ก็คือขึ้นมหาลัยกันหมดแล้วอะ่ะ คือเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะ ถือซะว่าเป็นการทำความรู้จักทุกๆคนอีกครั้งในคลิปนี้ละกันนะ เริ่มแรกเลยค่ะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เบสชื่อว่าเบสนะคะเบส B E S T ค่ะ สะกดด้วยสระเอบอใบไม้สอเสือทอทหารกลันค่ะ แปลว่าดีที่สุด เออ ดีที่สุดเลย ที่ชื่อเบสก็บอกนิดนึงที่ชื่อเบสเพราะว่าพ่อพ่อของเบสชื่อเบิร์ดนะคะ แล้วแม่ของเบสชื่อใหญ่ก็คือใหญ่ในภาษาอังกฤษก็คือ big ค่ะเบิร์ดบิ๊กแล้วก็เป็นเบสค่ะ ตระกูลของเราเนี่ยครอบครัวเราเป็นตระกูลบอใบไม้ค่ะเบิร์ดบิ๊กเบสเลย ข้อที่สองค่ะเบสจบจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็จบจากเนติบัณฑิตสมัยที่ เจ็ดสิบสี่ ค่ะ ก็คือจบ สองที่ก็มันไม่ใช่มหาลัยนะ คือธรรมศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยเป็นปริญญาตรีแต่ว่าเนติบัณฑิตอ่ะเป็นเหมือนกับ สำนักอบรมกฎหมายที่ถ้าผ่านตัวนี้เนี่ยก็จะไปสอบอัยการผู้พิพากษาได้นะคะ เบสก็จบเนติบัณฑิตแล้ว ข้อที่สามค่ะเบสชอบสีชมพู แล้วก็สีม่วงเป็นหลักเลยค่ะ คือไม่ว่าจะซื้ออะไรก็ตามชมพูม่วงนะคะ แอบบวกสีขาวไปอีกนิดนึงชมพูม่วงขาว จะอะไรก็ตามจะโทรศัพท์จะเอ่อ สมุดหนังสือเครื่องเขียนกระเป๋าต่างๆเนี่ยจะต้องมีสีชมพูอย่างแน่นอนสีม่วง ถ้าไม่มีชมพูก็เอาม่วง ไม่มีม่วงก็เอาสีขาวนะคะ อาจจะสีอื่นได้แต่ว่าก็จะไม่ใช่เป็นเมนหลักนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เบสชอบซาริโอตัวที่ชอบที่สุดเลยก็คือ My Melody นะคะ รองมาก็จะเป็น Hello Kitty ค่ะ และอันดับที่สามจะเป็น Little Twin Star ค่ะที่เบสชอบ ตัวอื่นน่ะเบสเฉยๆ ไม่ได้ถึงขั้นแบบ ว้าว ฉันชอบ ฉันต้องซื้อนะคะ อันนี้อันนี้คืออิงจากปัจจุบันตอนนี้นะคะ เบสก็จะซื้อของที่เป็น My May Hello Kitty แล้วก็ Little Twin Star เป็นหลักเลยค่ะ เพราะว่ามันสีหวานมันน่ารักอะชอบ ตัวอื่นคือสีมันไม่ถูกใจเท่าไหร่นะคะ อ่าข้อที่ห้านะคะเบสทำ YouTube มาทั้งหมดณปัจจุบันนี้นะคะณวันที่ลงคลิปละกันเบสทำ YouTube มาทั้งหมดหกปีด้วยกันค่ะคือนานมากๆเลยอย่างที่บอกว่าวัดจากน้องๆที่รู้จักกันแรกๆตอนนั้นน้องยังอยู่มหนึ่งอยู่เลยตอนนี้น้องขึ้นมหาลัยปีหนึ่งแล้วอะ คือนานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ข้อที่หกละกันค่ะเบสเอาเอาวันเดือนปีเกิดละกันเบสเกิดวันที่ยี่สิบห้าเมษายนค่ะ ปีหนึ่งเก้าเก้าสองก็บวกลบคูณหารอายุเบสเอานะคะแล้วก็ข้อที่เจ็ดค่ะเบสเป็นคนชอบกิน หม่าล่าชอบกินมากๆทุกอย่างที่เป็นหม่าล่าผสมมาไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรคือชอบหมดค่ะจะชาบูจะปิ้งย่างต้องมีหม่าล่าทุกคน หรือว่าอะไรก็ตามของทอดเขย่าผงหม่าล่าได้ก็ยิ่งดีนะคะชอบมากชอบจนไม่รู้จะว่าไงแล้วนะคะแล้วก็เบนไม่ชอบอืม เบนไม่ชอบกิน เรียกว่าไม่ชอบกินไม่ไม่ค่อยกินเออไม่ค่อยกินดีกว่านะคะเบนไม่ชอบกินมะละกอสุกเลยคือ ไม่ชอบมากๆเลยแล้วก็อาหารที่มันมีกะทิเป็นส่วนผสมอะค่ะเช่น เช่นอะไรเดีย แกงเขียวหวานอะไรอย่างเงี้ยคือเบสจะไม่ชอบกินนะคะ แต่ถามว่าสุดท้ายแล้วถ้าให้กินได้ไหมก็ก็กินได้นะคะเพราะว่าไม่มันมันมันไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ค่อยแพ้อาหารชนิดไหนเลยนะคะ เออแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่เบสชอบก็คือเบสชอบทานเนื้อวัวมากๆค่ะ ถ้าแบบให้เรียงลำดับนะเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาเนี่ยเบสจะชอบเนื้อวัวเนี่ย อันดับที่หนึ่งเลยนะคะแล้วก็จะชอบเนื้อไก่อันดับที่สองเนื้อปลาอันดับที่สามและเนื้อหมูเนี่ยคือไปหลังๆเลยถ้าใครรู้จักเบสสนิทกับเบสมากๆเนี่ยรู้จักกันส่วนตัวกันเยอะๆเนี่ยจะรู้ว่าเบสเป็นคนไปไหนเนี่ยถ้ามีเนื้อวัวจะสั่งเนื้อหมูเนื้อวัวนะคะเบสจะไม่ค่อยสั่งเนื้อหมูนะ ข้อที่แปดนะคะจะเห็นว่าเบสก้มหน้านึงคือเบสดูโพยอ่ะกลัวกลัวมันผิดข้อนะคะข้อที่แปดนะคะเบสเป็นลูกคนเดียวค่ะไม่ได้มีพี่ไม่มีน้องเลยนะคะ ก็เกิดมาคนเดียวถามว่าเหงาไหมก็มีเหงาบ้างแหละแต่ก็ชินแล้วไปไหนก็จะไปเที่ยวกับกับแม่นะคะ ข้อที่เก้าค่ะเบสไม่ได้เลี้ยงสัตว์สักชนิดเลยค่ะคือเบสเนี่ยมีเขาเรียกว่าเหมือนกับบทเรียนครั้งหนึ่งคือเบสเคยเลี้ยงกระต่ายแล้วก็เลี้ยงหนูเป็นสิบตัวนะคะหนูแฮมสเตอร์เนี่ยเบสเลี้ยงเป็นสิบตัวเลยแล้วเบสก็เลี้ยงกระต่ายสองตัวแล้วปรากฏว่าพอวันที่เขาจากไปอ่ะเขาจะก่อนที่เขาจะไปอ่ะคือเขาจะป่วยก่อนอ่ะคือเบสรู้สึกว่าเบสทำใจไม่ได้เวลาที่เขา เขาไปอ่ะ เราร้องไห้เป็นอาทิตย์เลยแล้วเรา move on จากเขาไม่ได้อะคือต่อให้ซื้อตัวใหม่มาที่เหมือนตัวที่เคยเลี้ยงมันก็ทดแทนไม่ได้เบนไม่ชอบความรู้สึกตรงนี้อะค่ะแล้วสัตว์คือบางทีอายุขัยเขาสั้นอย่างเงี้ยเราแบบนึงเขาก็จากเราไปแล้วอะรู้สึกว่าไม่อยากมีความรู้สึกนั้นอีกก็เลยแบบ ไม่ไม่เลี้ยงดีกว่านะคะ ข้อที่สิบค่ะเบสเป็นคนออกกำลังกายโดยการว่ายน้ำเกือบทุกวันเลยนะคะเว้นแต่อย่างวันนี้เป็นวันที่เบสอัดคลิปเนี่ยสระว่ายน้ำปิดเบสก็จะไม่ได้ไปว่ายนะคะหรือว่าถ้ามีประจำเดือนก็จะไม่ว่ายแต่ปกติแล้วเนี่ยชีวิตประจำวันเบสเนี่ยจะต้องออกไปว่ายน้ำแทบจะทุกวันเลยคือติดมากว่ายวันหนึ่งก็ ประมาณ หนึ่งพัน เมตรอะค่ะถ้าตีไปกลับไปกลับก็คือยี่สิบรอบแต่ถ้าตีไปหนึ่งขากลับหนึ่งขาเนี่ยจะรวมทั้งหมดสี่สิบรอบในสระน้ำยี่สิบห้าเมตรค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดค่ะเอาเป็นนับวันที่เบสอัดคลิปเช่นเดียวกันนะคะเบสกำลังเตรียมตัวสอบนะคะสอบใบอนุญาตว่าความแต่ว่าเขายังไม่ได้สอบช่วงนี้เขาจะไปสอบอีกทีก็คือปีหน้านะคะคือปีหกหกแต่ว่าช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าเหมือนกับว่างงานอยู่ไม่ได้ทำอะไรนะคะเบสก็จะมีขายของใน Shopee ด้วยนะคะก็ชื่อเหมือนกับช่องเบสเลยเบสเบสเข้าไปดูได้ค่ะของที่เบสขายเนี่ยก็จะมีไฟล์สมุดโน้ตเป็นลายซาริโอลิขสิทธิ์แท้นะคะเอ่อ เป็นสมุด iPad เออใช้เขียนสำหรับ iPad เนอะก็ราคาเล่มละยี่สิบเก้าบาทไปดูกันได้เลยนะคะมีหลายอย่างมากๆเลยแล้วก็มีไฟล์กระดาษด้วยค่ะรวมถึงกำไลลายการ์ตูนต่างๆนานาแล้วก็มีกระดาษโน้ตซาริโอกระดาษโน้ตดิสนีย์กระดาษโน้ตซานเอกนะคะแล้วก็ภายภาคหน้าเนี่ยเบสจะนำของซาริโอบางอย่างมาลงขายด้วยนะใครสนใจก็ไปติดตามกันก่อนได้นะคะแล้วก็จะมีเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเติมนะคะก็เป็นการเรียนผ่านระบบออนไลน์ค่ะ ข้อที่สิบสองค่ะเบสเป็นคนค่อนข้างจะแพ้คาเฟอีนคือเวลาทุกครั้งที่เบสกินคาเฟอีนไม่ว่าจะเป็นชานมไข่มุกหรือว่าเป็นพวกโคลาอะไรก็ตามนะคะ กาแฟอะไรอย่างเงี้ย ใจเบสมันจะสั่นนะเต้นเร็วมากๆเลยอะแล้วก็ทำให้กลางคืนอะเบสนอนไม่ได้เลยนะคะคือนอนไม่ได้คือนอนไม่หลับใจมันสั่นตลอดเวลาเลยอะ เบสก็เลยเลือกได้ก็จะไม่กินพวกอะไรที่มันมีคาเฟอีนจริงๆอะเว้นเสียแต่ว่าคืนนั้นเนี่ยเบสจะต้องใช้สมองในการอ่านหนังสือหนักๆเช่นใกล้สอบเนี่ยเบสจะยอมกินหนึ่งแก้วเพื่อให้ตัวเองเนี่ย เหมือนกับไม่ง่วงนอนในตอนกลางคืนนะคะแต่จริงๆแล้วอะถ้าเลือกได้ก็จะแบบไม่ทานเลยนะ ข้อที่สิบสามค่ะงานอดิเรกของเบสเนี่ยคือเบสรู้สึกว่าสิ่งที่เบสชอบที่สุดอะ เบสชอบแต่งนิยายนะคะจะชอบจินตนาการนำนู่นนี่มาแต่งค่ะแล้วก็เคยทำคลิปลงช่อง Everyday ก็เหมือนมีคนถามว่าเบสได้แต่งแต่งเรื่องการันตาที่เบสแต่งมาสิบเอ็ดปีอะที่เคยเล่าลงช่องนั้นน่ะถามว่าเบสได้แต่งลงเว็บไหนหรือเปล่าเบสไม่ได้แต่งลงเว็บไหนเลยเบสจะมีช่องเล่าเรื่องในชื่อช่องว่าเบสเบสสตอรี่นะแต่ว่าช่วงเนี้ยเบสหยุดทำไปอะค่ะที่หยุดทำไปเพราะว่าพอลงคลิปแล้วมันไม่มีคนดูอะก็เลยหยุดทำไปเลยบางทีเราก็อยากได้กำลังใจตรงนั้นเหมือนกันก็เลย มันไม่ไหวแล้วอะ <laughs> บางทีแบบเออเราเราอยากเราอยากมีกำลังใจในการทำต่อแต่พอแบบทำแล้วมันไม่มีคนดูเราก็เลยขอหยุดไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวถ้าวันนึงมีคน support เรามากขึ้นเราอาจจะกลับกลับมาทำใหม่นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่สิบสี่ค่ะ เบสเป็นคนกินนมแล้วท้องเสีย จริงๆนะ คือสมมุติว่า อยากจะกินนมสักกล่องหนึ่งอะกินปุ๊บจะมาเลยอาการนั้นก็จะออกเลยนะคะ เหมือนกับเคยอ่านมาเขาบอกว่าเหมือนเป็นการแพ้แลคโตสในนมอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ถามว่าเบสก็ยังกินนมอยู่ไหมก็ยังกินอยู่ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่จะจำเป็นจะต้องไปเที่ยวไหนที่ไกลๆอ่ะที่มันหาห้องน้ำลำบากอ่ะเบสจะไม่ทานอะไรที่เป็นส่วนผสมของนมเลยค่ะ เพราะถ้ากินไปปุ๊บเนี่ยรับรองว่าท้องเสียแน่นอน ข้อที่สิบห้าค่ะเบสเป็นคนที่ผมหยักศกนะคะ ไม่ใช่คนผมตรง บางทีเนี่ยเราทำผมออกจากบ้านเนี่ยช่วงเช้ามันก็ยังดูตรงอยู่เพราะเพิ่งหวีมา แต่พอช่วงบ่ายปุ๊บเนี่ยผมของเบสเนี่ยก็จะม้วนเป็นลอนๆนะคะ จนเพื่อนทักว่าไปม้วนผมมาหรอไปทำผมมาหรอจริงๆคือไม่ได้ทำนะคะ เป็นผมแบบผมหยักศกอยู่แล้ว แล้วก็ผมของเบสเนี่ยมี <laughs> มีสิ่งที่อัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งก็คือเบสสามารถดัดผมด้วยนิ้วมือได้นะคะ คือบางทีเนี่ยผมเราเนี่ยเป็นผมที่อย่างนี้อยู่ปุ๊บเนี่ยเบสแค่ใช้วิธีการแบบเนี้ยแบบเนี้ย แล้วก็ทิ้งเอาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องเลยนะ ทิ้งไว้แค่แป๊บเดียวปุ๊บเนี่ยพอปล่อยปุ๊บเนี่ยตัวปลายผลของเบสเนี่ยก็จะลอนอัตโนมัติอะและลอนสวยด้วยนะลอนเหมือนใช้เครื่องเลยนะคะ คือมันสามารถทำได้แล้วก็มันก็จะเซ็ตตัวอยู่อย่างนั้นจนกว่าเบสจะไปหวีหรือไปแกะมันนะ อันนี้คือไม่รู้ว่าเรียกว่าได้ว่าข้อดีหรือข้อเสียแต่เบสก็รู้สึกชอบตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เออไม่ไม่ค่อยทำสีผมเคยทำสีผมครั้งหนึ่งคือย้อมสีน้ำตาลแต่ปรากฏว่าเราไม่ได้กัดสีไงมันก็จะติดอยู่ตรงแบบกลางกลางกลางหัวอยู่ตรงนี้มันน่าเกลียดว่าเป็นไข่ดาวอะแล้วเหมือนก็เพื่อนก็แนะนำมาว่าเออถ้าอยากจะย้อมผมเนี่ยให้ไปกัดสีผมก่อนแล้วมันถึงจะติดแต่เบสรู้สึกว่าเออตอนนี้ยังไม่ได้ไปไหนก็ยังไม่ย้อมดีกว่าเบสก็เลยไว้ผมดำแบบนี้ตลอดมานะคะ การที่เบสไม่ทำสีผมเลยไว้ผมดำตลอดมามันทำให้หลายๆคนนะที่ดูอะคิดว่าเบสอะอายุน้อยกว่า แบบบางทีน้องๆที่ดูอย่างเงี้ยอยู่มหาลัยคิดว่าเบสอะ เอ้ยเป็นน้องหรือเปล่าเพราะไม่ได้ทำสีผมไม่ได้อะไรคือจริงๆอะไม่ใช่นะคะคือเบสไม่ทำสีผมเพราะไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะแค่เหมือนกับรู้สึกว่าเออยังไม่ได้ไปไหนก็ยังไม่ได้ทำแล้วแบบบางทีเขารู้อายุจริงของเบสเขาก็แบบมาบอกว่าขอโทษด้วยนะคะแบบเผลอเรียกว่าน้องเบสแต่จริงๆแล้วคือเป็นพี่หรออะไรเงี้ยไม่รู้มาก่อนเลยนะคะ ข้อที่สิบหกค่ะเบสเป็นคนไว้เล็บสั้นตลอดเวลาเลยค่ะจะสังเกตเห็นว่าเบสไม่เคยไว้เล็บยาวเลยสาเหตุเพราะว่าบางทีเบสต้องถอดใส่คอนแทคเลนส์เบสรู้สึกว่าเล็บสั้นมันสะดวกกว่านะคะแล้วก็เวลาไปร้านทำเล็บเจลเนี่ยเขาก็จะบอกว่าน้องคะอยากให้ไว้เล็บยาวจังเลยเพราะเล็บน้องเนี่ยมันเป็นทรงมากเลยไว้เล็บยาวจะสวยมากทำเล็บก็ง่ายแล้วทำออกมาสวยแต่เบสบอกว่าไม่ได้จริงๆค่ะไม่ถนัดทุกวันนี้เนี่ยแค่มันยื่นมานิดเดียวก็ ไม่ไหวแล้วอะต้องตัดออกแล้วนะคะคือมันมันรู้สึกไม่สบายนะ ข้อที่สิบเจ็ดค่ะเบสเป็นคนเจาะหูทั้งหมดเจ็ดรูด้วยกันนะคะแต่วันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าคือใส่ต่างหูแค่ไม่กี่รูนะคะคือเบสจะเจาะข้างล่างเนี่ยเบสจะเจาะเจาะสามรูนะคะแต่ว่าวันนี้ใส่แค่รูเดียวนะหนึ่ง สอง สามแล้วก็เจาะค้อนหนึ่งอีกหนึ่งรูค่ะแล้วก็มี helix ค่ะอีกหนึ่งรูตรงนี้นะคะแล้วก็ข้างนี้เบสเจาะสองรูด้วยกันกำลังจะเจาะเอ่อแฟลตเพิ่มค่ะแล้วก็ tragus เพิ่มแต่ว่าตอนนี้หยุดก่อนเพราะกลัวว่าเขาจะประกาศรับปริญญากระทันหันน่ะแล้วมันจะไม่ทันเดี๋ยวพอเอาออกเดี๋ยวหูมันจะตันนะคะก็อยากจะให้รับปริญญาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเจาะเพิ่มค่ะ ข้อที่สิบแปดนะคะเบสใส่คอนแทคเลนส์ตลอดเวลานะคะเฉพาะเฉพาะตอนอัดอัดคลิปนะหรือว่าไปเที่ยวไหนนะ คือถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยเบสก็จะใส่แว่นนะคะแต่เวลาออกไปไหนคือใส่คอนแทคตลอดเวลาเลย อาจจะมีคำถามมาว่าทำไมไม่ไปทำเลสิกล่ะคือตอนนี้เนี่ยเบสยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่หาเงินเองได้นะคะเรายังไม่มีเงินเดือนเป็นของตัวตัวเองอะไม่อยากจะรบกวนพ่อแม่ในสิ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยมันทำเลสิกครั้งหนึ่งมันก็แพงอะเคยเห็นเพื่อนบอกว่าไปทำมาเก้าหมื่นบางคนทำสามหมื่นก็มี คือถามว่าเงินขนาดนั้นอะเออเราก็ยังไม่อยากรบกวนผู้ปกครองเราเท่าไหร่นะคะ เอาไว้ก่อนดีกว่าไว้ถ้าวันหนึ่งทำงานหาเงินได้ค่อยไปทำทุกวันนี้ก็ใส่คอนแทคเลนส์คู่แล้วแบบสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยอยู่นะคะของแม็กซิมดีกว่าไปเรื่อยๆละกันเออแต่ถามว่าก็เปลืองไหมก็ก็เปลืองเหมือนกันแหละแต่มันก็ดีกว่าโคมเดียวหลายหมื่นไง ข้อที่สิบเก้านะคะเบสเป็นคนที่ชอบเดินห้างมากๆเลยนะคะห้างที่เบสไปบ่อยที่สุดเลยคือซีคอนบางแคค่ะ มันอยู่ใกล้บ้านเบสแล้วก็เวลาเดินอะไรเนี่ยเขาจะมีงานที่สับเปลี่ยนไปมาเรื่อยๆตรงลานตรงกลางอ่ะมันทำให้บรรยากาศดูไม่น่าเบื่อนะคะแล้วก็รู้สึกเป็นห้างที่ไปแล้วสบายใจเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่จอดรถมันไม่ได้เสียตังค์แต่ว่าไปล่าสุดแอบเห็นเขาเริ่มมีทำที่กั้นแล้วไม่รู้ว่าเขาเริ่มจะเสียตังค์หรือเปล่าบางทีเบสก็ไปนั่งแช่อยู่นู่น หกเจ็ด ชั่วโมงก็มีนะคะลองลงมาจากซีคอนที่เบสไปเดินบ่อยจริงๆก็จะมี Central Westgate ค่ะไปซื้อของซาริโอนะคะแล้วก็จะมี เดอะมอลล์บางแคบ้างนะเพราะว่ามันก็อย่างว่ามันอยู่ละแวกบ้านนะคะนานๆทีจะเข้าเมืองไปสยงสยามทีนึงเซ็นทรัลปิ่นเกล้าความจริงใกล้บ้านมากกว่าเซ็นทรัลเวสเกตอีกแต่ว่าเบคขี้เกียจไปตรงนั้นเพราะว่ารถมันติดอะค่ะยิ่งตอนเย็นๆเนี่ยช่วงที่แบบจากปิ่นเกล้ามาที่บ้านเนี่ยจะติดมากเลยทางราชพฤกษ์เนี่ยโอ้โหติดยาวเลย ไม่ค่อยชอบไปเท่าไหร่ไปทางเวสเกตมันจะสะดวกกว่านะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ยี่สิบค่ะ จะเห็นได้ว่าทุกๆคลิปที่เบสอัดคลิปเนี่ยเบสแทบจะไม่แต่งหน้าเลยที่มีก็คือลิปสติก ที่ปากเท่านั้นเลยเพราะว่าเบสเนี่ยไม่คนที่เป็นคนที่แบบไม่ได้ชอบแต่งหน้าขนาดนั้นนะคะถ้าเลือกได้ก็คือเปลือยหน้าสดตลอดเวลาเลยยิ่งช่วงนี้เนี่ยไปไหนคือต้องใส่แมสอะค่ะ ก็ถ้าแต่งหน้าแล้วมันดูเลอะแมสอะก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะ เว้นแต่ว่าไปเที่ยวอะก็จะแต่งนะคะ แล้วก็ตอนสมัยที่เบสเด็กมากๆเนี่ยเบสเคยมีสิวเต็มหน้าเลยนะคะ สิวแบบขึ้นเต็มหน้าเลย เบสหาสาเหตุไม่ได้ว่าสิวว่าเกิดจากอะไรนะคะ จนกระทั่งตอนนั้นเนี่ยช่วงนั้นเบสใช้โฟมโฟมล้างหน้าอยู่หลายยี่ห้อเลย แล้วพอหยุดใช้เปลี่ยนจากใช้โฟมล้างหน้ามาเป็นล้างน้ำเปล่าแทนอ่ะ มันทำให้สิวของเบสหายไปเกลี้ยงเลย คือมันไม่ขึ้นมันไม่เห่ออีกแล้วอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าหลังจากนั้นก็เลยไม่ไม่ไม่กล้าที่จะใช้โฟมล้างหน้ายี่ห้อไหนเลยอีกเลยอะค่ะ จะล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าเลย หน้าเราอาจจะแพ้อะไรบางอย่างก็ได้นะคะ แต่กับเครื่องสำอางไม่เป็นนะ ทาแล้วมันก็ไม่ได้มีสิวนะ แต่แต่แปลกกับโฟมล้างหน้าเป็นนะคะ แล้วก็อัพบวกอีกนิดนึงแล้วกัน หน้าแห้งกับหน้ามันเบสเป็นคนหน้าแห้งนะคะ คือหน้าแห้งขนาดที่ว่าหน้าหนาวอากาศหนาวๆมาหน้าเบสจะเป็นขุยเลย ต้องแบบใช้วิตามิน อีโบกหน้านะคะ คือวิตามินวิตามิน อี นี่ไม่ใช่แบบโลชั่นนะคะ เป็นวิตามิน อี เม็ดอะที่ที่แบบเป็นใช้รับประทานนะคะ แบบทาสดๆเลย แล้วหน้ามันก็จะหายหายแห้งแล้วก็กลับมาแบบ เปล่งปลั่งเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็จะเป็นความจริงทั้ง ยี่สิบ ข้อของเบส ในคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะชอบกันแล้วก็ทำให้รู้จักเบสมากขึ้นค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เบสขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย